ตีสี่ยี่สิบห้านาที ขณะนี้เวลาตีสี่ยี่สิบห้านาทีนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายนนะครับ เทศกาลมหาสงกรานต์นะครับ ซึ่งในด้านของผมเมธานะครับ วันนี้ก็ เกาะติดขอบตาชั่งนะครับศึกจ้ามวยไทยนะครับ ช่องสามเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับในด้านของ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยที่จังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้นะครับ ในด้านของมวยวันนี้นะครับก็มีอยู่รอบเดียวนะครับ ในด้านของมวยวันนี้มีรอบเดียวนะครับ ช่องสามรอบเดียวเลย ซึ่งผมเมธาก็มาทำงานนะครับ รับใช้ท่านสมาชิกนะครับ ระบบปลายปีหลายเดือนนะครับ วันนี้นะครับและท่านสมาชิก VIP ด้วยเป็นบรรยากาศนะครับที่ เวทีมวย ช่องสามนะครับ ก็มาก่อนนักมวยนะครับ ผมมาก่อนนักมวยมาตั้งแต่เวลาตีสี่นะครับ ผมเมธามาก่อนนักมวยมาตั้งแต่เวลาตีสี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับในด้านของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ วันนี้ก็ตรงกับวันสงกรานต์นะครับ พี่ๆน้องๆที่เดินทางกลับบ้านอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้มีความสุขกับเทศกาล มหาสงกรานต์นะครับ ปีใหม่ไทยของเรานะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับที่มีพ่อมีแม่อยู่มีญาติผู้ใหญ่อยู่ก็อย่าลืมนะครับรดน้ำดำหัวนะครับ สรงน้ำพระนะครับ รวมถึงดูแลในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนานๆกลับไปบ้านทีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับล้างมือล้างเท้านะครับ ให้พ่อให้แม่ด้วยนะครับ น้ำล้างมือล้างเท้านั้นอย่าเอาไปทิ้งนะครับ เอาพรม ตัวเรานะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ตลอดนะครับ ก็คือน้ำล้างมือล้างเท้าของพ่อแม่ก็ จะเอามาพรมหน้านะครับพรมตัวตลอดนะครับ แล้วก็ เอาอาบด้วยครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับก่อตัวเราเองนะครับ เพราะว่าพ่อกับแม่เรานี่ก็เลี้ยงเรามาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยนะครับ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เรา เพราะฉะนั้นนะครับน้ำล้างมือล้างเท้าของท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เอาน้ำล้างมือล้างเท้านั้นนะครับ มาพรมตัวพรมหน้านะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ขอพรจากพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ในด้านของวันนี้นะครับ ก็ขอทางแฟนเพจเมธาเจ็ดสีทุกท่านนะครับ ท่านสมาชิกมวยหูเมธาและท่านสมาชิกติดตามผมเมธานั้นจงมีความสุขกับเทศกาลนะครับ วันสงกรานต์ปีนี้นะครับ ส่วนในด้านของหลายๆท่านที่ติดตามผมนะครับ ก็ขอฝากไว้ หลายๆท่านที่ติดตามผมนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ กับในด้านของ เทศกาลนะครับ ในด้านของวันนี้นะครับก็ติดตามผมเมธาได้สี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทางนะครับ Facebook เมธาเจ็ดสี่ช่องทางที่สองเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสี่ช่องทางที่สามเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสี่และช่องทางที่สี่ เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี่ สี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับในด้านของมวยวันนี้นะครับตารางมวยมีดังนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับในด้านของมวยวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายนคู่ที่หนึ่งมิสเตอร์บึนสอบุญมีฤทธิ์เจอกับทางเจ้าพลังทรัพย์นะครับลานนาโฮมสเตย์หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์คู่ที่สองนะครับรักชุมพรท่าแซ่ยาสัตว์ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้ทางเพชรแสนคมสอสมหมายนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับและคู่เอกวันนี้ ชิงแชมป์ว่างครับอ้อมน้อยครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ชูทรัพย์สอสราชีพเจอกับทางเพชรก้องฟ้านะครับ เจอกับทางเพชรก้องฟ้าสอสมหมายหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับและคู่ที่สี่วันนี้พรสวรรค์เกียรติไพรสนเจอกับทางสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับคู่สุดท้ายท้ายสุดวันนี้นะครับนักรบจิ๋วนะครับลูกผู้เจอกับทางราชศักดิ์ศักดิ์โสพลหนึ่งร้อยหกปอนด์กับด้านของ ตารางมวยวันนี้ครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับขอจบการ ไลฟ์สดครับในด้านของบรรยากาศนะครับยามเช้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวช่วงมวยต่อยก็จะมีในด้านของข้อมูลรายละเอียดท่านสมาชิกเหมือนเดิมเดี๋ยวข้อมูลสำคัญรอในสายนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไม่นี่ไม่มีใครมานะอาจารย์
อยู่นี่ยังเช้า
ใช่อย่างเช้าตีสี่กว่าเลย